สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรครับในวันนี้พี่ Mhee Solarcell จะมาทำคลิปสอนวิธีการต่อสายไฟของปั๊มน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์หรือว่าปั๊มน้ำซับเมอร์สโซลาร์เซลล์เข้ากับสายไฟ วี ซี ที ที่อยู่ด้านล่างของพี่ Mhee Solarcell ตัวนี้นะครับ พี่น้องเกษตรกรครับเวลาที่พี่น้องเกษตรกรได้รับปั๊มน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์หรือว่าปั๊มซับเมอร์สโซลาร์เซลล์เนี่ยสังเกตให้ดีว่ามันจะมีสายไฟให้มาแต่ว่าสายไฟที่ให้มามันยังไม่ยาว ทีนี้เวลาที่เราจะต้องไปทำการหย่อนบ่อบาดาลเนี่ยบ่อบาดาลที่หย่อนเนี่ยส่วนใหญ่เราก็จะหย่อนกันอยู่ที่ความลึก ยี่สิบ เมตรบ้าง สามสิบ เมตรบ้าง สี่สิบ เมตรบ้าง ห้าสิบ เมตรบ้างหรือว่าลึกกว่านั้นแต่เนื่องจากว่าสายไฟที่ให้มาเนี่ยยังไม่ยาวดังนั้นก่อนที่จะทำการหย่อนปั๊มบาดาลเราก็ต้องทำการต่อสายไฟ ของปั๊มซับเมอร์สหรือว่าปั๊มบาดาลโซลาร์เซลล์เข้ากับสายไฟ วี ซี ที ตัวนี้ซะก่อนนะครับทีนี้เวลาที่เราจะต้องต่อเนี่ยมันจะมีเทคนิคการต่อว่าต่ออย่างไรถึงจะสามารถกันน้ำได้นะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานนะครับดังนั้นในวันนี้เดี๋ยวพี่ Mhee Solarcell จะมาทำคลิปสอนวิธีการต่อสายไฟของปั๊มน้ำบาดาลโซลาร์เซลล์เข้ากับสายไฟ วี ซี ที ตัวนี้เราไปดูกันเลยครับ ครับในขั้นตอนการต่อสายไฟของปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เข้ากับสายไฟ วี ซี ที ขั้นตอนแรกเลย ตัวสายไฟของปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์เนี่ยเขาจะมี mark ไว้ให้นะครับว่า อันนี้ก็คือสีน้ำตาลเป็น U นะครับสีน้ำเงินเป็น V แล้วก็สีดำเป็น W วิธีการที่ดีที่สุดเลย mark ที่เขาให้มาเนี่ยให้เราถ่ายรูปเก็บไว้ นะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอา mark เนี่ยครับไปใช้ขั้นตอนสุดท้ายก็คือขั้นตอนที่เราจะใช้ในการเอาสายไฟเนี่ยไปต่อเข้ากับ กล่อง control ซึ่งในกล่อง control เนี่ยมันก็จะมี U V W อยู่นะครับเพื่อไม่ให้ต่อผิดเราก็ถ่ายรูปเก็บไว้ นะครับหลังจากนั้นครับเราก็เช็คเลยนะครับว่าสายไฟ วี ซี ที เนี่ยมันมีสีที่ใกล้เคียงกับสายไฟของเราอะไรบ้างก็คือตอนนี้มันมีน้ำตาล สายไฟของปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ก็มีน้ำตาลดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาน้ำตาลต่อเข้ากับน้ำตาลนะครับต่อมาสายสีดำ นะครับของ วี ซี ที ก็มีนะครับแล้วก็สายของโซลาร์เซลล์ก็มีสีดำนะครับเราก็จะเอาสีดำต่อเข้ากับสีดำนะครับแล้วอันนี้เป็นสีฟ้าอ่อนนะครับของสาย วี ซี ที ส่วนสายของตัวปั๊มโซลาร์เซลล์ก็มีเป็นสีน้ำเงินเราก็จะเอาฟ้าอ่อนต่อเข้ากับน้ำเงินนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการถ่ายรูป mark เอาไว้นะครับว่าอ่ะอันนี้แหละก็คือเราก็จะรู้แล้วว่าน้ำตาลหลังจากที่ต่อเสร็จแล้วของ วี ซี ที มันคืออะไรครับมันตรงกันไหมน้ำตาลของตัวปั๊มก็คือตัว U นะครับสีดำของ วี ซี ที คืออะไรนะครับสีดำของปั๊มมันคือตัว นะครับ W นะครับสีดำของ วี ซี ที ก็จะต้องกลายเป็น W นะครับสีฟ้าอ่อนหรือว่าสีขาวของ วี ซี ที มันคืออะไรนะครับก็ไปดูที่ตัวปั๊มน้ำว่าสีน้ำเงินนะครับที่เราจะต่อเข้าไปเนี่ยนะครับมันคือตัว V นะครับอันนี้ก็คือตัว V เหมือนกันนะครับเนี่ยครับหลังจากที่เราต่อเสร็จแล้วเราก็จะรู้แล้วว่าสายที่ต่อนั้นเป็น ยู วี หรือว่า W นะครับเพื่อที่จะนำไปต่อเข้ากับตัวกล่อง control ให้ถูกต้องนะครับเอาละครับเราไปดูขั้นตอนการต่อสายกันเลยครับ ครับขั้นตอนต่อมานะครับเราก็จะทำการปอกสายไฟนะครับอันนี้ก็คือสายของปั๊มน้ำนะครับมันก็จะมีสีน้ำตาลสีน้ำเงินสีดำนะครับแล้วก็สายของ วี ซี ที นะครับมันก็จะมีเหมือนกันครับมีน้ำตาลแล้วก็มีดำแล้วก็มีสีฟ้านะครับก็คือเดี๋ยวเอาน้ำตาลเข้าน้ำตาลนะครับเทคนิคก็คือเวลาเราปอกเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับช่างจะไม่อ่าไม่ไม่ไม่ปอกให้มันตรงกันก็คือว่าไม่ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้ตัดตรงนี้แต่เราจะตัดให้มันเหลื่อมๆกันเห็นไหมครับอย่างเงี้ยเวลาเราปอกอย่างนี้ครับเห็นไหมฮะอันนี้คือน้ำตาลมาเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็สีน้ำเงินนะครับก็มาเข้าตรงนี้นะครับแล้วก็สีดำเข้าตรงนี้เราจะปอกให้มันเหลื่อมกันนะครับนี่ก็คือเทคนิคนะครับในการปอกสายนะครับทีนี้หลังจากที่เราปอกสายแล้วเราก็จะเอาสายเนี่ยมาพันให้แน่นนะครับเราก็จะทำการบัดกรีอีกทีหนึ่งครับเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เราบัดกรีเสร็จแล้วว่าเป็นยังไงบ้างครับ ครับในขั้นตอนต่อไปนะครับหลังจากที่เราได้ทำการต่อสายเสร็จแล้วนะครับเราก็ได้บัดกรีตะกั่วไปเรียบร้อยแล้วตอนนี้ให้สายแข็งแรงครับขั้นตอนต่อมาเราก็จะทำให้มันกันน้ำได้นะครับอุปกรณ์ที่จะทำให้สายมันกันน้ำได้นะครับก็คือตัวนี้ครับพี่น้องเกษตรกรครับเราเรียกกันว่าผ้าเทปพันละลายนะครับลักษณะมันจะคล้ายๆกับผ้าเทปดำพันสายไฟนะครับแต่มันต่างกันตรงที่ว่าผ้าเทปพันละลายเนี่ยนะครับเนี่ยครับตัวนี้นะครับเวลาที่เราพันแล้วเนี่ยนะครับมันจะละลายติดกันนะครับแล้วก็สามารถกันน้ำได้นี่ก็คือคุณสมบัติพิเศษของตัวผ้าเทปพันละลายนะครับในส่วนของการพันพันยังไงเดี๋ยวพี่หมีจะทำการพันให้ดูครับไปครับเราไปดูกันเลยครับ ครับในการพันผ้าเทปพันละลายนะครับพี่น้องใส่ก่อนครับก็เราจะตัดนะครับประมาณสักหกนิ้วอาจจะพี่หมีจะตัดให้ดูนะ แล้วก็ตัวผ้าเทปพันละลายนะครับเขาจะมีพลาสติกคลุมอยู่นะครับเพื่อไม่ให้แต่ละชั้นมันชนกันไม่งั้นเดี๋ยวมันจะละลายติดกันนะครับแต่พี่หมีจะแกะให้ดูก่อนนะครับ เนี่ยครับแกะออกมาละครับเอาพลาสติกออกนะครับ จากนั้นมาก็จะทำการพันนะครับก็เวลาพันนะครับเทคนิคก็คือว่าให้เรานะครับมันจะยืดได้นะครับผ้าเทปพันละลายนะครับ ก็คือให้เราเผื่อไว้นะครับประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับจากรอยที่เราบัดกรีเห็นไหมครับตรงนี้เราบัดกรีตรงนี้นะครับเราก็มาเผื่อไว้ตรงนี้สักประมาณหนึ่งนิ้วนะครับแล้วก็พันเข้าไปเลยครับพันให้หลายๆรอบครับสัก สองสาม รอบนะครับ นะครับนี่ก็คือเราพันเสร็จแล้วนะครับหลังจากที่พันผ้าเทปพันละลายเสร็จแล้วนะครับเราก็จะเอาอุปกรณ์ต่อมานั่นก็คือผ้าเทปดำพันสายไฟครับมาพันทับไปอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ กลับไปน้องใส่ก่อนครับนี่ก็คือผ้าเทปพันสายไฟนะครับเราก็เหมือนเดิมนะครับหลังจากที่เราพันผ้าเทปพันละลายแล้วนะครับเราก็ให้แข็งแรงขึ้นนะครับเมื่อกี้เรานะครับถอยออกมาประมาณสักหนึ่งนิ้วนะครับจากรอยบัดกรีครับตรงนี้เราก็ถอยมาหน่อยหนึ่งเหมือนกันครับตรงนี้ผ้าเทปพันละลายอยู่ตรงนี้เราก็จะถอยมาอยู่ประมาณนี้นะครับนิดนึงนะครับแล้วก็พันลงไปให้แน่น ครับตอนนี้เราก็เสร็จแล้วครับที่หนึ่งเส้นนะครับ ครับพี่น้องเกษตรกรครับหลังจากที่เราพันผ้าเทปพันละลายแล้วก็พันผ้าเทปดำเสร็จแล้วนะครับมันก็จะมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับตอนนี้ก็ มาสู่ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเราจะพันผ้าเทปพันละลายทั้งหมดเลยแล้วก็พันทับด้วยผ้าเทปดำอีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่หมีจะพันให้ดูนะครับ ครับนี่ครับพันเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าให้แข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็กันน้ำให้ชัวร์มากที่สุดเลยเราก็อาจจะพันสักประมาณสองชั้นหรือไม่ก็สามชั้นนะครับในขั้นตอนสุดท้าย เอาละครับพี่น้องเกษตรกรครับนี่ก็คือขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับหลังจากที่เราพันผ้าเทปพันละลายกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เอาผ้าเทปดำพันสายไฟนะครับมาพันทับเข้าไปเป็นชั้นสุดท้ายนะครับก็จะพี่หมีก็จะพันให้ดู ครับนี่ก็คือ นะครับสายไฟ พี ซี ที ครับแล้วก็สายไฟของปั๊มน้ำครับก็ทำการเชื่อมต่อหากันแล้วก็ป้องกันน้ำด้วยนะครับเพราะว่าเราใช้ผ้าเทปพันละลายแล้วก็ผ้าเทปดำนี่ก็คือการต่อสายไฟที่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวเราจากนั้นนะครับเราก็จะไปทำการหย่อนปั๊มบาดาลกันครับ เป็นไงบ้างครับพี่น้องเกษตรกรครับการต่อสายไฟ วี ซี ที เข้ากับปั๊ม ซับเมอร์ส โซล่าเซลล์ นะครับไม่ยากเลยใช่ไหมครับหลังจากที่ดูคลิปนี้จบแล้วพี่น้องเกษตรกรก็สามารถต่อได้ด้วยตัวเองแน่นอนนะครับในคลิปหน้านะครับพี่ Mhee Solarcell จะมาสอนนะครับว่าหลังจากที่เราต่อสายนะครับของปั๊ม ซับเมอร์ส โซล่าเซลล์ เสร็จแล้วนะครับจะนำเอาสายไฟตัวนี้ไปต่อเข้ากับตู้ control นะครับนะครับของปั๊มน้ำ ซับเมอร์ส โซล่าเซลล์ เนี่ยมันมีวิธีการต่อยังไงกันบ้างนะครับก็เดี๋ยวพี่หมีจะมาทำคลิปสอนให้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปสอนการต่อสายไฟ วี ซี ที นะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์แล้วก็กดแชร์ช่องนะครับรวมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับที่ช่อง YouTube ของพี่ Mhee Solarcell ด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ สำหรับพี่น้องเกษตรกรที่สนใจนะครับ
ทักไลน์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับที่ ไลน์ ไอ ดี แอส ไอ เอ อี ซี Band นะครับหรือโทรศัพท์นะครับหาน้องๆทีมงานที่ปรึกษาเกษตรกรรุ่นใหม่นะครับได้ที่เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด สี่ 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 หนึ่ง สี่ เก้า สี่ ครับสำหรับในวันนี้นะครับพี่ Mhee Solarcell และทีมงานนะครับก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ